เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยโดนอัดไปสองเมตรสองศูนย์
อ่าน เฮ้ย
เฮ้ยระยะจูบเลยนะ เบ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ๊ะเฮ้ยหกเท่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เน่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 มาแล้วมาแล้วเน่เน่ยังยังไม่ชนะ อะไร ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมเงินที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ มาครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น เอฟ เอฟ นะฮะทุกคน มีการท้ากันใน TikTok เกิดขึ้น จริงๆก็จัดว่าตึงนะทุกคนนะ เฮ้ย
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 โดนแล้วหนึ่งเม็ด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้คืนเดี๋ยวแก้คืน
เอาเรื่อง เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวแก้คืน
บอกว่าชนะภูผาไปแล้ว แต่จริงๆก็เข้าใจผิดกันนะ จริงๆยังไม่เคยเจอกันนะครับ แต่น้องเข้าใจผิดว่าเจอภูผา แต่ชื่อก็ไม่ใช่ละ เป็นชื่อใครก็ไม่รู้ เกมที่สองครับ โดนนำไปแล้วครับภูผาหนึ่งศูนย์ เฮ้ย หนังเป้ง หนังเป้งแต่ไม่ตาย
โอ้ยจอน
อันนี้ยิงแต่หัวนะครับ ยิงตัวจะไม่โดนนะ จะไม่ขึ้น damage
เฮ้ย
เฮ้ย ดังเป้งอีกแล้วไม่ตายอะไรวะ ต้องยิงเต็มเต็มหัวนะ โดนหัวไปสองเม็ดแต่ไม่ตายนะครับ เอ้ย โดนอีกแล้ว ทำไมไม่ตายอ่ะ ฮะ ทำไมดังเป้งแต่มันไม่ตายวะ
มันใช้อาล็อก
ใช้เอาล็อกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย โดนอัดไปสองเมตร สองศูนย์
อ่าน มันมองแตกกันแล้วเนี่ย
เอาแล้วผู้ผาเอาแล้ว
ยิงยิงไม่ตรง
ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นตีนผู้ผา <laughs> นอนเล่นชิวๆฮะ โดนนำไปแล้วสองต่อศูนย์ทุกคน อันนี้ถ่ายนิ้วให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ ว่าสายไฮไลท์เขาเล่นกันยังไง แต่จริงๆผมเล่นไฮไลท์ไม่เป็นนะ ยิงหัวไม่เก่งนะครับ เรียบร้อยฮะสามศูนย์
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวแก้คืน
เดี๋ยวทอนให้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวทอนให้เดี๋ยวทอนให้
นี่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นผาตัวทอน
มันยังไม่นั้นไง
โดนนำไปก่อนครับ สามต่อศูนย์
ซ้อมสามตาพอเอาคืนแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าผู้ผาจะตีไข่แตกได้หรือเปล่า จัดว่าคมใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหเม็ดเดียว ให้เม็ดเดียวฮะไล่มาแล้วครับตีไข่แตกมาแล้วสามต่อหนึ่งครับผม นี่เริ่มถอนแล้วฮะเริ่มถอนแล้วฮะภูผา ต่อไปครับเกมที่ห้านะครับตอนนี้โดนนำไปสามหนึ่ง ตีตื้นมาได้นะครับผม เบะโดนอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วฮะ โอ้ยปวดแขนเว้ยฮึบเปลี่ยนมุมบ้างทุกคนเปลี่ยนมุมบ้าง เกมที่หกนะครับผม โดนนำสี่หนึ่งเข้าไปแล้ว โอ้ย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 โดนสะกิดโดนสะกิด
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาโดนเหรอเขาโดนหัวเหรอ โดนแต่ไม่ตายเหรอ
โดนแต่ไม่ตาย
ไม่โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยระยะจูบเลยนะ
แอดจูเบย
ห้าหนึ่งแล้วนะผาไหวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ยังไม่เข้ามืออ่ะ
ยังไม่เข้ามือก็มาครับยังวันนี้
มันไม่เหมือนตอนนั้นเลยตอนนั้นแบบโหดเลยแบบเจ็ดหนึ่งอะไรเงี้ย
หมายถึงผู้ผาชนะนะ อุ้ยอุ้ยนะมันโดนไม่ตายเฮ้ย อ่าสองครับมาแล้วฮะเริ่มมาแล้วฮะ อีกกี่เกมเนี่ยใครเจ็ดก่อนชนะเหรอ
ใช่
ใครเจ็ดก่อนชนะนะครับผมตอนนี้ห้าประตูต่อสองแม่ภาคเป็นฟุตบอลเลย คมทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าคมทั้งคู่ อยู่ที่จังหวะนะครับว่าจังหวะใครดีกว่ากัน อยู่ที่จังหวะการป้องกันตัว เฮ้ย เริ่มถอนให้แล้วฮะเริ่มถอนให้แล้วฮะตอนนี้ ไล่มาเป็นห้าสามครับจะพลิกได้หรือเปล่านะครับความมั่นใจเริ่มมาครับชนะสองรอบติด เฮ้ยผ่ายคันห่ำโชว์ท่านผู้ชมนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ กางเกงมันแบบนี้
<laughs> อ๋อ มาครับเกมที่เก้านะครับตอนนี้ห้าต่อสาม เหมือนว่าเกมนี้ภูผาจะเรียกความมั่นใจ ได้มากกว่าเดิมไหม ตามมาเพื่อแพ้น้อยหรือว่าจะพลิกชนะเลย เบ๊ เบ เบ ต้องบอกว่าเริ่มเข้ามือครับตอนนี้
เฮ้ย
เอ้า ไม่ตายได้ยังไงน่ะ
ชนะ
เฮ้ย
จะได้ทอนไหมเนี่ย
จะได้ทอนไหมเหลือเกมเดียวครับ เกมสุดท้าย
เหมือนมันยังไม่เข้ามือเลยวะ
เฮ้ย อีกเกมนึงจะสู้เขาได้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เหลือเกมเดียวเนี่ยแพ้แล้วนะ เบ เบ เบเฮ้ย มาแล้วฮะ หกต่อสี่ครับผมตอนนี้ เอาเรื่อง เอาเริ่มคันหัวแล้วครับ เข้ามือยัง เข้ามือยัง
ยัง
ยัง โอ้โห นี่ขยันยังไม่เข้ามือนะครับ
มันแบบ แต่มันก็ยังยิงได้อยู่แต่มัน
เพิ่งเพิ่งได้เล่นใช่ไหม
ใช่เพิ่งเข้าเกมเลยแบบไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย ขี้โม้หรือเปล่า
ไม่ได้คีย์บอร์ดเพิ่งเข้าปุ๊บแล้วมาดูเนี่ยไม่ดู
อันนี้ถือว่าวอร์มใช่ไหมหรือว่าเอาจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ก็ต้องเอาจริงเลยแล้ว เขาแข่งแล้วว่า มาครับ
ก็มา
มาดูกันว่าฝ่ายจะตีตื้นมาได้มากกว่านี้ไหม ตอนนี้หกต่อสี่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เหมือนกัน เขาก็คมเหมือนกันครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เด็กคนนี้ เบะ เบะ เบะเอ้ย หกห้าครับ ต้องบอกว่าเด็กคนนี้อายุแค่ สิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะฮะ อีกคนนึงน่าจะไม่ไม่ต่างกันนะ น่าจะ ไล่เลี่ยกันหรือเปล่า น้องเขาอายุเท่าไหร่ไม่รู้ ผมว่าอยากเจออะไรแบบเนี้ย แต่เขาบอกว่าเขาเคยชนะภูผาแล้วนานแล้ว ผมก็งงชนะตอนไหนวะ ยังไม่เคยได้เล่นเลย <laughs> เพื่อนยังไม่มีเป็นเพื่อนกันเลย เราเล่นในน้ำช้านิดนึงนะทุกคนนะเกมนี้ เบ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ๊ะเฮ้ยหกเท่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เน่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 มาแล้วมาแล้วเน่เน่ยังยังไม่ชนะ อะไร <laughs> ยังไม่ชนะเลย โอ้โหรีบดีใจไปไหนวะเนี่ยกล้องคว่ำเลย เอาละฮะแมตช์ตัดสินแล้วครับผมจะไล่มาจากเท่าไหร่วะ หกต่อสามตอนนี้หกเท่าครับต้องบอกว่าความมั่นใจภูผามาเต็ม เกมนี้เป็นเกมตัดสินนะฮะ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ผู้ติดตามใน TikTok หรือว่าจะเป็นน้องชายของผม ภูผา ตัวทอนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดนะเว้ยเฮ้ย ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งน้องเล่นตามสบายเฮ้ย
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
มาดิโอ้โห
<laughs> เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัวอะไรนะ
ตัวทอนครับ
นี่ผ่าตัวทอนครับ <laughs>
เออ
ถอนให้ด้วยจากหกสามนะครับมาเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกสุดยอด ตึงนะทุกคนนะภูผาไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว คนนั้นก็ตึงเอาจริงๆตึงจะได้เลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับคลิปวันนี้ให้ดูสเต็ปนิ้วของเด็กอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ คือยิงหัวคมมากผมสู้ไม่ได้ผมบอกเลยยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้แต่ว่าอัดตัวนี้แพ้ผมเจ็ดศูนย์
ฮะไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงอะไรมีคลิปเอาเปล่าเอาลงเปล่า เออเขามีคลิปนะ อัดตัวแพ้เขาเท่าไหร่เอาบอกท่านผู้ชมไปดิ
เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง
เฮ้ยใจเปล่า
ใช่
โอเคประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดอะไรผา
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
เออ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ